ชาไทจื้อแห่งนี้นะคะทุกคนตั้งอยู่ที่ตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีกันค่ะทุกคนแต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จัก ประวัติโดยสังเขปของศาลนาจาชาไทจื้อแห่งนี้ก่อนนะคะทุกคน ศาลนาจาชาไทจื้อแห่งนี้นะคะ ทุกคนเดิมทีเป็นเพียงศาลเล็กๆค่ะ แต่ด้วยความเคารพนับถือของชาวบ้านละแวกนั้น บวกกับผู้ที่มากราบไหว้นะคะ ซึ่งมีความเชื่อว่าจะให้โชคทางด้านการค้าขายค่ะ ทำให้มีผู้คนเข้ามาสักการะอย่างมากมายค่ะ แล้วก็ปัจจุบันได้ถูกพัฒนานะคะ จนกลายเป็นศาลจีนที่ใหญ่โตสวยงามอลังการแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยค่ะทุกคน ภายในอาคารต่างๆนะคะศาลจีนสร้างด้วยศิลปกรรมแบบจีนค่ะ แล้วก็จะมีรูปปั้นเทวทูตมากมายค่ะ เพื่อให้คนส่วนใหญ่เข้ามากราบไหว้และขอพรกันค่ะทุกคน ภายในศาลนะคะจะประกอบไปด้วยสี่ชั้นค่ะทุกคน ชั้นที่หนึ่งนะคะ เป็นที่ประดิษฐานของพระกิตติคัตโพธิสัตว์ ซึ่งทรงปณิพานคล้ายคลึงกับพระแม่กวนอิม ชั้นที่สองเป็นที่ประดิษฐานขององค์เทพนาจาชาไทจื้อ ชั้นที่สามเป็นประดิษฐานขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้ ชั้นสุดท้ายชั้นที่สี่เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระประธานหรือองค์พระศรีศากยามุนีพระพุทธเจ้าค่ะ แต่ภายในบริเวณห้ามถ่ายรูปค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะทุกคนเราได้มากราบไหว้แผ่นฝาดินนะคะ และข้างหลังนะคะก็จะเป็นสามเสาหลักมังกรนะคะ ก็คือหัวใจหลักของศาลเจ้าแห่งนี้นั่นเองค่ะทุกคนแล้วคือระหว่างที่เราได้มีการกราบไหว้นะคะ ก็จะมีคุณลุงนะคะที่คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการไหว้นะคะ ถัดมานะคะทุกคนเราได้มากราบไหว้พระแม่ธรณีนะคะ หรือที่จีนเรียกว่าตีบอเนเนีย คือเทพมารดาแห่งแผ่นดินโลกนั่นเองค่ะ และในส่วนถัดมาไฮไลท์คือ องค์เทพเจ้านาจาชาไทจื้อ ซึ่งประดิษฐานอยู่ท่ามกลางศาลแห่งนี้ค่ะ และมีความเชื่อว่ากันว่าเป็นเทพแห่งความสำเร็จ มักมีผู้คนมากราบไหว้และขอพรค่ะ และด้านข้างของศาลเจ้า ได้มีสถานที่ให้สักการะบูชาองค์เทพต่างๆ อีกมากมาย และยังเป็นสถานที่แก้ปีชง มีเครื่องรางของขลังให้เช่ากลับไปบูชามากมายค่ะ และในทุกๆวันจะมีผู้คนเข้ามาทำบุญไม่ขาดสายค่ะ